หนึ่งในไฮไลท์ของบูธ Ford ภายในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า คือการแนะนำ Ford Ranger Sport ในรุ่น สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้ หลังจากในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะหารถยากสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ Ford เน้นทำตลาดรุ่นดังกล่าวมากขึ้น พร้อมเพิ่มสีตัวถังใหม่ ที่สำคัญคือมาในราคาพิเศษ ทั้งยังมาพร้อมข้อเสนอพิเศษจากมอเตอร์โชว์ ดูเดือดกับดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วย รายละเอียดต่างๆจะมีดังนี้ครับ Ford Ranger Sport สี่คูณสี่ ถือว่าเป็นตัวขับสี่ที่หลายคนให้ความสนใจ โดยการมาในครั้งนี้นอกจากจะมีตัวถังสีขาว สีดำและสีเทาแล้ว ยังมีสีน้ำเงินให้เลือกด้วยนะครับ ซึ่งหน้าตามีการตกแต่งโทนเข้มเป็นเอกลักษณ์ พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ในส่วนล้ออัลลอยจะมีขนาด สิบแปด นิ้ว เคลือบสีดำปัดขอบเงา พร้อมยางขนาด สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด และฝาท้ายมีตัวช่วยในการผ่อนแรง สำหรับภายในห้องโดยสารยังคงได้หน้าจอสัมผัสทรงตั้งที่มีขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว จอมาตรวัดขนาด แปด นิ้ว มีโหมดในการขับขี่ หก รูปแบบ มีแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำ พร้อมดีไซน์สปอร์ต ได้ปุ่มสตาร์ท แอร์ออโต้แยกอิสระเป็นต้น ส่วนความปลอดภัยจะได้ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง คุมการทรงตัว ป้องกันการเลื่อนไถล ช่วยออกตัวขณะขึ้นทางชัน ลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำ ตัวช่วยชะลอความเร็วขณะลงเนิน กล้องมองหลัง และ Cruise Control ทางด้านเครื่องยนต์จะเป็นเทอร์โบดีเซล พิกัด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดียว รองรับการใช้น้ำมัน บี ยี่สิบ โดยให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขับเคลื่อนสี่ล้อพาร์ทไทม์ มีดิฟล็อกเฟืองท้าย โช้คอัพโมโนทูบ และได้เบรกหน้าดิสหลังดรัม สำหรับราคาของ Ford Ranger Sport ขับ สี่ ปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษส่วนลด สี่หมื่น บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ทั้งยังมาพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี หนึ่ง ปี มูลค่ามากกว่า สองหมื่น บาท หรืออัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมโปรแกรม Ford Care รับประกันคุณภาพรถใหม่นาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน และจากการรายงานยอดขายในช่วงที่ผ่านมา พบว่า Ford Ranger อาจมียอดขายไม่ได้มากเหมือนแต่ก่อน ทั้งยังโดนคู่แข่งทำยอดแซงหน้าไปในเดือนมกราคมอีกด้วย จับตาว่าการกระตุ้นตลาดในช่วงงานมอเตอร์โชว์นี้ จะสามารถดันยอดขายได้มากกว่าเดิมแค่ไหน รอชมกันได้เลยนะครับ